เดี๋ยววันนี้พ่อจะเฮ็ด ตำถั่วใส่ปลาแซลมอนให้กินได้ลูกนะ
ปลาแซลมอน
เออตำถั่วฝักยาวใส่ปลาแซลมอนนี่แหละ แรกซอยกระเทียมก่อนดับแรก ซอยกระเทียมก่อนใส่กระเทียม
นี่แซลมอน
มีแซลมอนมาลูกโอเคมานี่ นี่คือปลาแซลมอนครับ
เอ้าทำไมมันมี
มีวิธีวิธีเอาหนังออกว่าที่บอก จังสี่นะ มีกรีดมันเบาๆปุ๊บออกไปเลยนะ
อ้าว ไม่ไหน
หนังเขามาเอาหนังเขาไปจะทอด
มันเหลือเนี่ย
ปลาแซลมอนต้องแล่แบบนี้ นี่
ทำมันบ่แม่นมีดบาด
แล่แบบนี้ แล่แบบนี้ ปลาแซลมอนสด บองไว้ก่อนพักไว้
เจ้ามือ
ใส่ ตะไคร้ ตะไคร้ต้องเอาตะไคร้อ่อนๆเอาที่โคนตะไคร้ เกลือตะไคร้ได้แล้วมันว่า หอมแดง สนใจทักมานะครับราคามีดครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับได้ผู้ใดต้องการมีด มีดสำหรับทำครัวนะครับ ใส่หอมใหญ่ไปอีกหน่อยนึง นี่เขาเรียกว่าปังตอเบอร์หนึ่งแล้วพี่น้องคือคนกำลังหั่นอยู่นะครับ ชึบ ตามติดไปด้วยพริกขี้หนู กินลูกกินเผ็ดบ่
เพชรก็ได้
นี่บ่ได้ยังไงกินเผ็ดบ่ได้ เนี่ย ทุบจังหน่อยก่อนปุ๊บปุ๊บเออแล้วก็สับปั๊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 บเลยเคยกินบ่ปลาแซลมอน ปลาหมอคางดำเคยกินบ่ แซ่บบ่มื้อนั้นพ่อต้มปลาหมอคางดำสู่กิน
อืม
ปลาหมอคางดำนี่มันเป็นมันเป็นปลาแบบใด
มันเป็นปลาว่าสายพันธุ์มีแขว
กินเนื้อบ่
มันกินเนื้อคน
น้องกินเนื้อคนพร้อมบ่
แขวมันมีพิษหลายอย่าง
หมอ
มันกำลังระบาดตอนเนี้ย
ปลาหมอคางดำกำลังระบาดบ่
แต่ว่ามีโตช่วยเหลือโต
ตัวหยัง
นาก มันซอยมันกิน
โอ้
มันมันเป็นโตกินได้ทุกอย่าง
โอ้ตัวนาคบ่สิมา
เออเขาเจ้าบอกว่ามันคือฮีโร่มันซอยปลาหมอคางดำ
อ๋อมันมาซอยป่าปลาหมอคางดำ
มันกินปลาหมอคางดำเบิด
อืมโอเค
ตอนนี้ปลาหมอคางดำมันสิสูญพันธุ์ไปแล้วเพราะว่าตัวหนักมันกินเลย
เดี๋ยววันนี้วันนี้พ่อจะปรุงเครื่องได้ น้ำปลาใส่ ใส่ในโคกเข้านี่แหละ น้ำปลาใส่ปลาร้า ปลาร้าตาเชฟกะทะฮ้าง โคตรโคตรนัวเลยบอกให้
หอม
ต้องใส่ซ้อนตักมันบ่แซ่บต้องใส่มือ
จ้างการระยะได้
ในการระยะได้
น้ำตาลก็ต้องใส่มือ
ใส่มือเลย
ไปใส่เด้อมึกจักมึกจัก
ใส่ซ้อนมันจะเป็นผู้ดีตีนแดงเกินไป
มาอยู่บ้านหน้า
ชีบนี่
อู้หูน้ำยังหลาย
นั่นใส่ลิปบีบไปลูก มันจะออกหวานเปรี้ยวเผ็ดนิด
สายพันธุ์นี้มีน้ำหลายแฮะ
ๆนี่ เอาใส่โคกผสมใส่โคกก่อน
คนจนก็เสียงอีเอียดมันสิหาย
เมนูนี้ขอตั้งชื่อว่า ตำถั่วฝักยาวใส่ปลาแซลมอน แล้วก็ใส่ขนมจีน ใส่ใส่ขนมจีนนั่นเลยลูกได้ เดี๋ยวพอแข่งซิม
กิน
กินเลยโซ่เลยโซ่พี่น้องเบิ้ง เป็นยังไงปลาแซลมอนแซ่บบ่ลูก โอ้โห มานี่ ตอนนี้ก็เอาขนมจีน วาง ขนมจีนวางเลยปึ๊บ ขนมจีนวางแล้วปึ๊บ เอาปลาแซลมอนเนี่ย ที่เราตำใส่ถั่วนี่ ราดลงไป ราดลงไปเลย ออกเปรี้ยวๆหวานๆ เผ็ดนิดๆ อือหือลูกเอาเราก็คือ
ปาก
เลย
อืมกับ
อืมปลาแซลมอนสดๆใส่ย่าไปใส่ย่าใส่ย่ามากินน้ำ
ยาย แล้วแล้ว
เออเดี๋ยวเรา
แล้วเอาเขามากิน
โอ้ยก็น่ะ
เลย
ก็แซ่บค่ะแซลมอนใส่ถั่วตำถั่วใส่แซลมอนกันน่ะเห็นว่าเจ้ากินคือจะแซ่บค่ะ
แซ่บ
อืม
ออกหวานเปรี้ยว
อืม
เค็มเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆมันต้องมีหวานมีเปรี้ยวสามรส
แซ่บ อืม
อันนี้คือเมนูที่ตั้งชื่อว่า ปลาแซลมอน ยำใส่ถั่วฝักยาว
อืม
มันจะมี มีมีตะไคร้ซอยตะไคร้ซอยอ่อนๆนะ มีถั่วฝักยาวแล้วมีหอมแดงมีกระเทียมพริกขี้หนู
อืม
ปรุงด้วยน้ำปลาชูรส มะนาวพวกนี้แหละ
เปรี้ยวเค็มหวาน
น้ำตาลก็ว่าไป
ออกสามบอกอืมแซ่บอีก แซ่บมาเด้อมาเด้อ เคยเห็นตาข้าเจ้ากิน ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่เด้อนี่ ตำถั่วแซลมอน
ครั้งแรกของลูกคือกัน
อืม อืม
อืมอิ่ม ว้าว
อืม
เป็นไงเป็นไงฝีมือป่ะโอเคป่ะ
สุดยอด
เรือบ่ยงไม่ขึ้น ได้
สวงบะเลยพี่น้องสวงบะเลยเมนู นี่แหละแซลมอนเห็นแต่เขากินในคลิป ได้กินแล้วบัดแซ่บคัก เป็นหวานเป็นหวานอืม
แซ่บแล้ว เอาพักกันกินเขาเลย
อืม
เดี๋ยวให้เขาเจ้าตัวได้เขาได้กินว่าปลาแซลมอนเป็นแบบนี้
เนื้อเนื้อเนื้อไอเนื้อเนื้อมันพลอยดีดี
ครับ
อืม อืม
นุ่ม
เนื้อนุ่มไหม
แล้วล่างในปากวะ
แม่นแบบละลายในปากเลย บ่เคยหูหวานสิเป็นรสชาติสิเนาะปลาแซลมอนเนาะ
แบบ
อืม แซ่บอีหลี